สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ทีมงานธงไทยออนทัวร์
นี่เราต้องเอาไอ้ไม้นั่น
นี่ ฮะ
เนาะเอาไม้ไผ่มาเสียบเนาะ
เดี๋ยวป๋าคมอารมณ์ดี ทำไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่เสียบ
เสียบเป็นตัวเป็นตัวแล้วหมุน
คล้ายๆแบบ ทำแบบบ้านเราบ้างนะเออหมุนหมุนหมุนวันนี้กุ๊กส่งออกแบบใช่ไหมไอหมูหัน
เออ
ไม่ไม่ไม่อันนี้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 อันใหม่แล้วเนี่ย
อันใหม่ <laughs> วันนี้นะวันไหว้พระจันทร์
ผิดพลาดผิดพลาด
ไหว้พระจันทร์ไต้หวันครับผมนี่นะทีมงานเราย่างหมูเนาะหมูหัน หันหมูโอ้
หมูหันหมู
หันหมูหมักไว้หนึ่งวันนะป๋า
อ่า
หมักไว้หนึ่งหนึ่งวันเนาะครับผม
หมักหนึ่งวัน
โอ้รับรอง
วันคืนนึงเนี่ย
เออฮะ
วันนึงก็คืนเอ้ยคืนนึง
ไม่ไม่อร่อยไม่เอาตังค์เนาะอืม
วันคืนนึง
ไม่อร่อยไปหาหมอ
เอา
<laughs> เดี๋ยวกำลังรอไฟอยู่นี่ไม้ไม้ได้ไม้ไม้ลิ้นจี่ใช่ไหม
ถ้าเตาเจียว
โอ้ไม้ลิ้นจี่อย่างดีด้วย
บ่เป็นหยังหรอกบ่ต้องเป่าหรอกบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
มันจะกรอบไปเลย
ครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มย่างกันแล้วครับผมเราถามกุ้งใหญ่ก่อนกุ้งใหญ่จะกี่ชั่วโมงจะสุกครับเนี่ย
ไปซื้อยัง
ประมาณสามครับผม
สามชั่วโมงเนาะ
สามถึงสี่ครับ ตัวมันใหญ่ครับ
อ่ะสามถึงสี่เนาะอืมตัวมันใหญ่ เราต้องกินเบียร์เราไปก่อน
เอามาไหมท่าน
นู้จะเมาก่อนแบบไม่รู้
ไม่ได้ซื้อหลายเนาะ
ใจเย็นเดี๋ยวเปลี่ยนกันเข้านะมันร้อนนะเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันหมุนเปลี่ยนกันหมุน
เออสองร้อยเลยอ่ะแค่สองร้อย
โอ้สุดยอดเลย เนื้อสวยๆครับผมสุดยอดสุดยอด
มาสองร้อยสองร้อยป่ะ
บาทโอ้มันสิหรือมันเออ
ตอนนี้ปะหมอคมหมอคมกำลังฉีดยาไก่อยู่เดี๋ยวฉีดน้ำน้ำหมักเนาะ
เออ
น้ำหมัก
เนี่ยมัน
ให้เนื้อมันหอมเหรอ
เหมือนหักออกน้ำแตกจ้ากันแล้ว
เนอะ
โอ้ยเสียบผม
เออ เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนั่นน่ะนี่ไหมฉีดฉีดตามเข้าไปตามตามหนังนะ
อืมเห็นบ่มันบวมขึ้นปะ
มันบวมขึ้นเลยโอ้มันจะได้หอมหอมเออสูตรนี้เพิ่งเคยเห็นเนาะเก่งไง
ทุกคนแถวนี้ก็เอาไม้พูละสองสามตัวเฮ็ดให้
อืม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 
พอเราเสร็จแล้วเราออกน้ำ
อ๋อมันมันจะไม่แห้งเกินมันจะอร่อย
พวกนี้มันจะมีเหล้าด้วยไง มันจะทำให้
อ๋อ
มันจะทำให้ไอ้
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มหอมนุ่ม
หอม มันก็ฉีดยาคนอะไรไหมปิดปิดปุ๊บเห็นไหมไม่รู้
สุดยอด อืม เออแปลกเนาะ
เออ มันฉีดยา
อืม
มันฉีด
เออหมอคมเก่งจริงอะ <laughs> หมอคม นี่หมูเราถึงไหนถึงหมูเราโอ้เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
ครึ่งแล้วครับครึ่งแล้วครึ่งแล้วอีกครึ่งอีกครึ่งนึงได้กิน
เออเริ่มเหลืองเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
哎对，要不要打针？你肉
สุดยอด แจ่มแจ่มแจ่ม
肉很好吃呢。
แต่คนหมุนเนี่ยต้อง
你老婆爱爱要死都。
เสร็จเสร็จกินน้ำเยอะนะร้อนนะกินน้ำเยอะหน่อย
哦，这种
ครับวันนี้เรา
还会动就很厉害了。
กุ้งมังกรครับผม กุ้งมังกรมาย่าง กุ้งมังกร กุ้งมังกร
หมูหันบังหมูหัน
ใครใส่กับพวกเรามั้ง
มาไปนั่นน่ะ
ปลาไหน
อันนี้ก็มีกุ้ง
นั่นปลานิ่นดิ
นี่ก็กุ้ง
โอ้เสียบไปกับพวกเรา
โอ้โหนี่ก็
ตัวนั้นแล้ว
กุ้งขาว อันนี้กุ้งขาวทะเล กุ้งตัวใหญ่ทะเลกุ้งทะเล
กุ้งไงนะ
อืมอันนี้กุ้งมังกร
อืม
อืม กุ้งมังกร โอ้กล้ามใหญ่ๆอย่างกุ้งมังกรนี่กล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่ๆ
ยังสียาไม่เสร็จเลย
ครับผมวันนี้กุ๊กแทนก็ประจำเตาเล็ก อันนี้เตาเล็กเตาแก๊สเนาะนี่เตาแก๊สเนาะ
ครับเตาแก๊ส
อันนี้ใช้แก๊สใช้แก๊สครับผมนี่แก๊สสองข้าง
ไม่ได้นะครับนี่ก็เหมือนเหมือนกันนะเตาเนี่ย
เป็นเป็นหมื่นกันบ่
เหมือนเหมือนกันนะครับเตาเนี่ย
เป็นหมื่นกันโอ้นี่ปลาทะเลเนี่ยว่ะเนาะปลาคุดปลาคุดแล้วปลานิลเนาะปลานิลนี่แล้วก็ห่อเป็นห่อเป็นห่อนั่นเป็นอะไรเนี่ยห่อห่อนั่นอะไร
นี่พวกห่อหอยพวกอะไรไง
หอย หอยเหรอ
พวกหอยพวก
เห็ด
พวกเห็ดพวกอะไรครับ
อะไรอย่างงี้ครับผมห่ออย่างงี้
阿爸爸的，
โอเคครับผม วันนี้ทีมงานเรา
外抓老鼠，
ทีมงาน
有两个，一个小的嘞，
วันนี้ จงเซียวเจ๋วันนี้ก็
没有一个大的，这个是小的，六点几。
นี่ โอ้โหหนังกรอบๆแล้วหนังกรอบๆแล้วกรอบแล้วกรอบแล้วหนังกรอบแล้วกรอบแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โหกรอบๆเลย สุดยอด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 
ยิ่งยิ่งกว่าหมูกรอบครับผม
สุดยอด
还有一个大的。
วันนี้ก็ขอบคุณ
哦，谢谢谢谢老板，谢谢，我我去干的呢。
อันนี้ ขอบคุณขอบคุณประคมมากวันนี้ครับผม
哦，ดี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 
ครับผมวันนี้ทีมงานเราลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอา 来来来来来，
วันนี้ขอบคุณกุ๊กส่งด้วยกุ๊กส่งกุ๊กส่งกุ๊กส่งกุ๊กนัทกุ๊กนัท
谢谢老板，谢谢
ทีมงานของไทยออนทัวร์แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
谢谢。
บ๊ายบาย
เมียแคปรูปไปให้ดู อีหยังนี่ก็เส้นเลย
อร่อยอร่อยเหลือครึ่งตัวตอนนี้เหลือครึ่งตัว
มันดู YouTube